ครับไชยชนะจันทบุรีครับวันนี้เราจะมาแนะนำสินค้าใหม่ให้กับคุณลูกค้าได้รู้จักกับ เครื่องไสน้ำแข็งปุยนุ่น Well จากไต้หวันนะครับผม นะครับลักษณะของเครื่องปั่นน้ำแข็งตัวนี้ก็จะเป็นทรงอย่างที่คุณลูกค้าเห็นนี่นะครับนะฮะและที่สำคัญนะฮะเวลานี้เนี่ยเราขาย Well ของแท้นะฮะของแท้นะครับ Well ของแท้ไม่ได้ดูกันแค่ตรงนี้นะครับตรงนี้เขียนว่า Well ใครๆก็เอามาติดได้ครับตรงนี้ครับ Well เนี่ยใครๆก็ติดได้นะฮะของแท้ต้องมีเพจเป็นอลูมิเนียมนี่นะครับ เพจอลูมิเนียมแล้วก็มีเขียนนี่นะฮะ ไต้หวัน Food Machinery นะฮะมีติดเสร็จเลยนะฮะเป็นแผ่นเหล็กเป็นเพจเหล็กนะครับผมนะฮะแล้วที่สำคัญด้านข้างนะครับด้านข้าง นะฮะ อยู่คุณนะครับอยู่คุณ PDOB นะครับไต้หวันแท้ต้องลักษณะอย่างนี้เท่านั้นนะฮะถ้าไม่มีสิ่งที่ผมกล่าวมาข้างต้น นั่นคือของ ประเทศจีนนะครับผมมีบางร้านนะฮะร้านใหญ่ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยครับผมที่ขายผ่านเว็บเนี่ยได้เอาของ จีนมาแล้วมาแปะคำว่า Well แล้วบอกว่าไต้หวันคุณลูกค้าไปหาดูกันเอาเองว่าเป็นยังไงแล้วในลักษณะที่ผมบอกเนี่ย 3-4 อย่างนี่นะครับผมต้องดูของแท้มีอยู่แค่นี้เองนะฮะถ้าต่างจากนี้คือของเมืองจีนครับแต่มาแปะคำว่า Well นะครับ แล้วเครื่องตัวนี้นะครับการทำงานก็คือสามารถปรับละเอียดหยาบได้ หมุนใบมีดมันจะปรับองศาใบมีดได้นะฮะแล้วแต่คุณลูกค้าต้องการ ความละเอียดของเขาเนี่ยจะละเอียดแบบว่าเป็นปุยนุ่นเลย คือจะไม่มีเกล็ดเลยเป็นปุยเลยเป็นปุยใสๆเลยนะไม่มีคำว่าเกล็ดนะเป็นปุยเลยนะจะละเอียดแบบเป็นปุยนุ่นเลยเรียกว่าปุยนุ่นจริงๆ นะฮะครับผมนี่ก็คือเครื่องไสน้ำแข็งปุยนุ่น Well จากไต้หวันนะครับผม ครับก็วันนี้ก็เอารายละเอียดของเครื่องปั่นน้ำแข็ง Well จากไต้หวันให้คุณลูกค้าได้รู้จักกันเวลาซื้อจะได้รู้ว่าของแท้เป็นยังไง ของที่เขาหลอกขายเป็นยังไงนะฮะ ครับผมก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ